ตอนนี้ที่เราเตรียมการตั้งแต่ วันที่เจ็ด ที่ผ่านมาที่ครม.ให้ความเห็นชอบว่า ให้สามารถจัดการเลือกตั้งโดยเฉพาะในภายในปีหกสี่เนี่ย ว่าให้เป็นอบต.ก่อนนะครับในส่วนนี้เราก็ ในส่วนของจังหวัด เองก็ได้เตรียมการในเรื่องของที่ได้สำรวจไว้แล้วได้สรรหาไว้แล้วเกี่ยวกับคนที่จะมาจัดการเลือกตั้งในคราวนี้ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอบต.นะครับแห่งละสามคนน่ะ ก็ของเราทั้งหมดในคราวนี้จะต้องจัดการเลือกตั้ง ทั่วประเทศก็ประมาณ ห้าพันสามร้อย ของขอนแก่นก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งนะครับก็คนที่จะต้องใช้ก็โดยเฉพาะกกต.เนี่ยคูณสามก็สี่ร้อยยี่สิบ มีผอ.อีกหนึ่งนะครับแล้วผอ.ประธานก็ไปแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลืองาน อีกก็ก็ ก็แล้วแต่สัดส่วนไปนะครับในส่วนนี้ก็เป็นช่วงในการเตรียมเตรียมการเรื่องคนซึ่งแผนตอนนี้มันก็เริ่มจะชัดเจนแล้วนะครับว่า กกต.ท่านจะประกาศให้มีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งก็หมายความว่า อบต.ใดที่มีนายกอยู่ นะครับ ก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่วันนั้น กระบวนการที่จะมารับไม้ต่อก็คือท่านปลัดที่ทำหน้าที่ผอ.แล้วก็กกต.อบต.จะต้อง รันงานต่อไป ก็กำหนดวันเลือกตั้งท่านกกต.ได้เห็นชอบแผนไว้แล้วว่า รับสมัคร สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ตุลานี้นะครับแล้วก็เลือกตั้งวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกาก็เป็น ไทม์ไลน์ประมาณอยู่ในขั้นตอนเอ่อกระบวนการของกฎหมายว่าภายในหกสิบวัน นับแต่ประกาศ ก็คือประกาศวันที่หนึ่งก็ วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาก็ถือว่าภายอยู่ใน ในภายหกสิบวันนะครับในส่วนนี้ก็เป็นกระบวนการส่วน กระบวนการที่ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ย จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนเวลาประกาศ บัญชีรายชื่อแต่งตั้งคนที่มาช่วยงานกปน ในหน่วยอาสาสมัครในหน่วยอะไรเราเนี่ยก็เป็นเงื่อนไขของเวลาไปนะครับเหมือนเหมือนที่เราได้จัดการเลือกตั้ง เทศบาลที่ผ่านมานะครับก็เป็นกระบวนการ ก็ก็เราก็เคยได้ซักซ้อมในส่วนนี้ไว้แล้วล่ะเรามีกลุ่มไลน์ได้พูดคุยกันมา ตลอดนะครับในส่วนนี้ครับก็ก็เป็นการ เตรียมความพร้อมในขั้นต้นในส่วนนี้ครับคงจะมีการ ประชุม ชี้แจงอีกทีให้ให้กกต.มีประกาศก่อนนะครับ
ข้อแตกต่างของการเลือกตั้งอบตครั้งนี้ เห็นบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนเขต แล้วก็จำนวนผู้ลงสมัครหนึ่งเขตหนึ่งคนนะครับ
คือคือขั้นตอนของกฎหมายเรื่องเขตก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับใช้หมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้งหนึ่งหมู่หนึ่งเขตนะครับในส่วนก็จะมีข้อยกเว้นอันหนึ่งถ้าสมมติว่าหมู่บ้านที่มีหมู่บ้านเล็กๆที่แยกตัวมาจากเทศบาลแล้วก็เป็นหมู่บ้านติ่งมันถ้าคนไม่ถึงยี่สิบห้าคน ก็ให้ไปรวมกับหมู่บ้านอื่นคือ กระบวนการจัดการเลือกตั้งมันก็จะประหยัดขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็ของเราก็มีประมาณสัก ห้าหก หน่วย ที่ต้องไปรวมกับหมู่บ้านข้างเคียงที่มีประชากรมากกว่า ในส่วนกระทรวงมหาดไทยก็เป็นผู้ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนประกาศเขตเนี่ยเขาจะประกาศแต่ว่าเอาภาพรวมๆแล้วกันว่า หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเขตเลือกตั้ง แต่ว่ากฎหมายเดิมเนี่ยให้มีสมาชิกสบตสองคนนะครับ ที่พอกฎหมายใหม่แก้ไขมาก็ ให้เหลือคนเดียว ก็ก็เป็นเรียกว่า one man one vote เลือกได้หนึ่งตำแหน่งนะครับ ในส่วนนี้นายกก็หนึ่งตำแหน่งเหมือนกัน นะครับ ในส่วนนี้นายกก็ภาพรวมทั้ง อบตนะครับ ทุกเขตทุกหมู่บ้านไปครับ ก็เป็นกระบวนการคล้ายๆกับที่เรา คล้ายๆนะครับ ในการเลือกตั้งจากการเลือกตั้งเทศบาลที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าเขตมันอาจจะเป็นคนละลักษณะกันกับพื้นที่กันนั่นเองครับผม
คุณสมบัติของนายกเองที่มีเพิ่มเข้ามาครับท่านมันจะเป็นตัวที่ทำให้ผู้สมัครได้เข้าใจหรือสับสนไหมครับ
เข้าใจเขาทราบแล้วก็เตรียมตัวอยู่แล้วครับในเรื่องนี้ครับ ในส่วนนี้เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เพียงแต่ว่าลักษณะต้องห้ามที่อาจจะยุ้มยิ้มขึ้นเรื่องหุ้นเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ในเขตอบตเนี่ยคาดว่าคงจะมีปัญหาน้อย เพราะว่าอยู่ในท้องถิ่นระดับก็ระดับภูมิภาคชนบทหน่อยนะครับ ที่ที่ย่อยมาจากเทศบาล ก็ปัญหาเรื่องลักษณะต้องห้าม แต่ว่าปัญหาเรื่องอย่างอื่นที่กระทำผิดในแง่ของสีดำเนี่ยมันก็ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ที่เขาห้ามแล้วท่านนุ่นเขียนไว้ กฎเกณฑ์เดียวกับสสกฎไล่มาท้องถิ่นก็คล้ายกันครับ ก็คงมีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับ
กับการล้างสนามไปนานหลายสิบเกือบสิบปีครับท่านกับกับการเลือกตั้งอบตนี้คณะทำงานนี้พร้อมหรือเข้าใจในระบบกับข้อกฎหมายหรือการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ครับท่าน
ครับ พร้อมทั้งกระบวนการในในภาพกว้างภาพใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้แตกต่างกันมากเพียงแต่ว่า กระบวนการที่เราจะต้องมาดูรายละเอียดเรื่องคุณสมบัติอะไรต่างๆก็ต้องตรวจดูให้ดีการรับหนักอะไรก็ ก็เหมือนกันคล้ายกันอยู่แล้วนะครับบางแห่งที่เข้ามา ช่วยงานของเทศบาลเนี่ยปลัดบางท่านนะครับท่านก็มาซักซ้อมในส่วนนี้อยู่แล้วก็มีประสบการณ์อยู่แล้ว แม่งานหลักก็คือท่านปลัด อบตนะครับในส่วนนั้น แล้วก็ข้าราชการในพื้นที่คุณครูอะไรต่างๆเนี่ยกปนก็น่าจะเป็น บทบาทที่เคยทำงานในส่วนของเทศบาลอยู่แล้วเพราะอยู่ในชุมชนใกล้ๆอยู่ในอำเภอเดียวกันในตำบลเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับก็ก็มาทำหน้าที่ช่วยกันครับคงคิดว่าคงไม่มีปัญหาครับ
ข้อควรระวังของผู้สมัครในการเลือกตั้งครั้งนี้อะไรที่เรายังคงเป็นห่วงอยู่บ้างครับท่านครับ
ก็คือว่าตรวจเรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่า มันจะมีผลถ้าเกิดไม่รับสมัครขึ้นมาก็ต้องถูกดำเนินคดีไป อะไรในส่วนนี้ก็ตรวจแล้วก็อันที่สองก็คือเอกสารที่ต้องใช้ก็เตรียมให้พร้อมแค่นั้นนะครับส่วน กระบวนการที่จะ ขั้นตอนการหาเสียงให้ถูกต้องเนี่ยก็เป็นหลักการเดิมๆอยู่แล้วว่าหลักว่า คุณอย่าไปทำในแง่ของการทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรแค่นั้นเองนอกจากนั้นเรื่องการติดป้ายติดอะไรเนี่ย ก็เป็นเรื่องของของ มันไม่ได้มีโทษมีโทษอาญาอย่างเดียวนะครับในส่วนนี้ก็ไม่ได้ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็สามารถ แจ้งกล่าวโทษดำเนินคดีกันได้เองนะครับเราไม่ได้ไม่ได้เอามาประกอบในเรื่องของการพิจารณาสำนวนในส่วนนี้อยู่ก็เพียงแต่ว่าศึกษาให้ดีว่า เรื่องการหาเสียงแต่ว่ายึดหลัก ของการกระทำผิดห้าข้อนึงที่เคยกล่าวว่าศีลห้าเนี่ยเรื่องการซื้อเสียงแจกเงินกัน จัดเลี้ยงจัดมหรสพอะไรต่างๆนะครับใส่ร้ายป้ายสีอะไรเหล่านี้ก็ให้พึงระวังส่วนอย่างอื่นก็ หาเสียง อยู่ในที่กกตอบตนั้นประกาศว่าจะต้องติดป้ายยังไง ให้ส่วนใหญ่ก็ยึดหลักว่าความ เป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดนะครับ ไม่กีดขวางการจราจร ก็ก็ก็เป็นในส่วนของผู้สมัครนะครับส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คงต้องติดตามข่าว เอ่อเตรียมในเรื่องเอกสารประจำตัวของตนเองเพราะหน่วยก็อยู่ในบ้านอยู่แล้ว ก็คงไม่ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับส่วนนี้ครับ
มองกระแสตอบรับหรือกระแสให้ความสนใจในการเลือกตั้งอบตครั้งนี้ทางกกตมองมองมันจะเป็นในรูปแบบไหนครับ
มันก็มันก็เป็นในส่วนหนึ่งที่เป็นหน่วยที่ใกล้ชิดนะครับชาวบ้านเนี่ยก็จะใกล้ชิดเพราะว่าก็จะชนบทมากขึ้น ก็หมายถึงว่าเป็นตำบลของตัวเองนะข่าวสารพวกนี้ เขาก็เขาก็จะรับรู้อยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งในช่วงที่ยังไม่มีการเลือกตั้งเนี่ย เราก็สื่อสารลงไปกับกำนันผู้ใหญ่บ้านกับ คุณครูกศนที่ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ไว้อยู่นะครับว่ากับวิธีต่างๆประชาสัมพันธ์ทั่วไปว่า เออข้อ ข้อปฏิบัติแนวทางจะเป็นยังไงพอมาถึงขนาดนี้เราก็ต้อง ประชาสัมพันธ์ลึกขึ้นว่าท่านจะต้องเตรียมตัวยังไง ท่านจะต้องเลือกอย่างไรอะไรแบบนั้นยิ่งในสถานการณ์ที่เป็นการป้องกันเชื้อโรคด้วยเรื่องโควิด สิ่งที่เทศบาลอบตเนี่ยจะต้องเตรียมมากขึ้นคือการป้องกันนะครับการใช้อสม การลงคะแนนที่จะต้อง ใช้หน้ากากการถือระยะห่างจะทำยังไงมีคูหาพิเศษเหล่านี้ครับ บางแห่งเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นว่า เขาจะทำฉากกั้นระหว่างผู้มาใช้สิทธิ์กับเจ้าหน้าที่ก็กันไว้ก่อนนะครับหลายๆแห่งเลือกตั้งซ่อมเทศบาลอะไรก็ทำกัน แล้วก็บางแห่งก็ถึงขนาดว่า ซื้อถุงมือ พลาสติกอะให้ใส่กันก็เราพยายามสามารถ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เพิ่มเติมขึ้นมาอาจจะเป็น new normal ใหม่ที่จะต้องปฏิบัติกันนะครับเราก็ต้อง ทำควบคู่กับบริบทของการป้องกันเชื้อโรคในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยครับครับ
กับการประกาศให้มีการเลือกตั้งหนึ่งตุลาที่จะถึงเนี่ยครับเท่ากับว่าว่าที่ผู้สมัครทั้งว่าที่ผู้สมัครนายกเองหรือว่าที่ผู้สมัครสอบตเองก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะไป มอบน้ำดื่มมอบอาหารหรือการทำกิจกรรมทางสังคมในโรงพยาบาลสนามหรือจุดต่างๆ
อืม ครับ คือที่คือที่จริงที่จริงเนี่ยมันก็จะมีผลตั้งแต่ประกาศมีการเลือกแต่ที่จริงแล้วดูเจตนาว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ควรทำแล้วล่ะเพราะเพราะว่าถ้า เป็นการแอบแอบแฝงอาจจะมีการร้องเรียนกันได้อะไรแบบนี้นะครับเราก็ คงประชาสัมพันธ์กัน ว่าอันไหนที่มันหมิ่นเหม่กับข้อกฎหมายว่าเป็นการแจกหรือเปล่า เอ่อใดๆเงินหรือทรัพย์สินอื่นที่เพื่อให้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งน่ะโน้มน้าวผู้มีสิทธิ์ลงหรือไม่ลงให้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูเหตุการณ์ข้อเท็จจริงอีกทีก็ พึงระวังไว้ในส่วนนี้แต่ว่า พอเข้าระยะเวลาหนึ่ง ตุลาปุ๊บเนี่ยยิ่งเข้าอัตราตามข้อกฎหมายเต็มที่เลยยิ่งกระทำ ไม่ควรกระทำนะครับในส่วนอันไหนที่มันเป็นหมิ่นเหม่แล้วก็เป็นข้อห้ามไว้เนี่ย ก็ต้องพึงระวังนะครับ จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ทราบก็คงจะจะนั่นไม่ได้แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่า ข้อเท็จจริงที่พฤติกรรมการกระทำเป็นยังไงนะครับแอบแฝง การซื้อสิทธิ์ขายเสียงไหมก็ต้อง ส่วนหาเสียงปกติก็ถือว่าเป็นครรลองอยู่แล้วนะครับ ครับก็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 พึงให้ให้ให้ผู้สมัครพึงระวังไปนิดนึงในส่วนนี้นะครับ
อสมลงสมัครได้ไหมครับ
อสมได้เพราะถือว่าไม่ใช่เจ้าที่ของรัฐอยู่แล้วครับ ก็ตีความรับกรมท้องถิ่นก็ตีความ